ระหว่างเป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์ก่อสร้างหอประชุมกองทัพบกใหม่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติกล่าวยืนยันถึงความสัมพันธ์ยังคงเดิมแม้จะรับหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ตามพร้อมเชื่อมั่นว่านายทหารทุกนายมีความเสียสละเพื่อประชาชนทุกคนและกองทัพ โดยให้คำมั่นว่าการทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีและสั่งการหลายประเด็นด้วยความเร่งด่วนไม่ใช่เพื่อการรัฐประหารแต่ไปเป็นเพียงเพื่อบ้านเมืองและขอให้ทหารร่วมสนับสนุนการทำงานของรัฐบาล รวมถึงร่วมอธิบายทำความเข้าใจกับประชาชนเพื่อให้ประเทศมีประชาธิปไตยมีการเลือกตั้งที่เข้มแข็งและการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมโดยชอบด้วยหลักการและกฎหมายค่ะ การจัดสร้างหอประชุมกองทัพบกใหม่เป็นโครงการของกองทัพบกเพื่อกองทัพและประชาชนและมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นสถานที่ต้อนรับแขกระดับชาติรวมถึงสำหรับการประชุมนานาชาติ โดยมีการออกแบบให้เห็นถึงความเป็นไทยแต่ว่ามีรูปแบบผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมไทยและตะวันตกเพื่อให้สอดคล้องกับอาคารพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรติที่จัดสร้างขึ้นในพื้นที่ของกรมสวัสดิการกองทัพบก ส่วนความคืบหน้าในการสอบข้อเท็จจริงกรณีจัดสร้างอุทยานราชภัฏของกระทรวงกลาโหมนั้นมีรายงานว่าปลัดกระทรวงกลาโหมพร้อมคณะกรรมการตรวจสอบเตรียมที่จะแถลงชี้แจงผลสอบในสัปดาห์หน้าและส่งรายงานสรุปผลต่อพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในสุดสัปดาห์นี้ค่ะ